ครับกลับมาพบกันกับเรื่องของกรณีศึกษาระเบิดป่วนกรุงเทพนะครับในวันที่ หนึ่งถึงสอง สิงหาปี หกสอง นะครับจริงๆก็ใกล้จะกลับมาครบรอบ หนึ่ง ปีอีกแล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์ระเบิดป่วนกรุงเทพในครั้งนั้นในวันที่ หนึ่ง และวันที่ สอง ทำไมผมถึง refer กลับไปในวันที่ หนึ่ง ด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนของวันที่ หนึ่ง เนี่ยเราก็มีการพบนะครับระเบิดอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ระเบิดแค่นั้นเองนะครับประกอบไม่แล้วเสร็จนะครับแต่ลักษณะเนี่ยมีความใกล้เคียงกันกับระเบิดที่เกิดขึ้นมากนะครับเดี๋ยวจะเชื่อมโยงให้เห็นนะครับว่าใน case study นี้นะครับมีส่วนเกี่ยวข้องกันอย่างไรแล้วก็มีที่มาที่ไปกันแบบใดนะครับ โอเค สำหรับตัวคลิปนี้นะครับก็ผลิตขึ้นภายใต้ข้อจำกัดด้านข้อมูลแล้วก็เนื้อหานะครับในส่วนของภาพและเสียงนะครับผมได้พยายามรวบรวมมาแล้วก็พยายามซูมในสิ่งที่จำเป็นต้องศึกษารวมถึงจะต้องอธิบายในชั้นเรียนนะครับสำหรับท่านที่ศึกษาบนคลิปนะครับอาจจะได้เนื้อหาไม่ครบนะครับจะเป็นเนื้อหาในเชิงป้องกันซะมากกว่านะครับส่วนเนื้อหาที่เป็นด้านเทคนิคลึกๆนะครับผมจะดำเนินการสอนเพิ่มในชั้นเรียนต่างหากนะครับสำหรับภาพนะครับแล้วก็เสียงอะไรต่างๆในคลิปนี้นะครับขอสงวนสิทธิ์ใช้เพื่อการเรียนในชั้นเรียนเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์แอบแฝงทางการเมืองความเชื่อศาสนาหรือก่อความแตกแยกทางวัฒนธรรมแต่อย่างใดนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้นะครับมันจบลงแล้วนะครับในอดีตเนี่ยท่ามกลางความสูญเสียไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายใดก็ตามทั้งทางเศรษฐกิจร่างกายนะครับมีกรณีที่มีผู้ได้รับได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับผู้ที่ต้องสูญเสียในบางเรื่องไปนะครับแล้วก็ เคสนี้ดีอย่างนะครับไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงชีวิตนะครับแต่เราก็ยังต้องยอมรับในเรื่องของความแตกต่างและเคารพในอุดมการณ์ซึ่งกันและกันนะครับภายใต้กรอบของคำว่า respect for all นะครับ ครับสำหรับเคสนี้นะครับถ้าดูกันบนของวิกิพีเดียนะครับก็จะเป็นเรื่องของ case study ที่มี การกล่าวถึงคำว่า terrorism in Bangkok นะครับซึ่งในกระบวนการใช้คำแบบนี้นะครับก็จะเป็นใช้คำแบบสากลนะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้เราจะเป็นลักษณะของการก่อความไม่สงบนะครับที่จะใช้ลงบน ตัวคลิปนี้นะครับซึ่งถ้าท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถไปค้นคำเพิ่มเติมได้จากคำที่ผมบอกนะครับ จะเป็นเหตุระเบิดนะครับป่วนเมืองนะครับเป็นวัตถุต้องสงสัยด้วยนะครับกระจายไปทั่วเลยนะครับในช่วงของวันที่หนึ่งและวันที่สองสิงหาคมนะครับ โดย วันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับที่มีกล่องมันฝรั่งต้องสงสัยนะครับหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะถูกซุกอยู่ใน หลังถุงนะครับเป็นถุงสีเขียวนะครับเป็นถุงเหมือนกับถุง เคสนี้นะครับเขาเป็นเหมือนกับพูดง่ายๆคือถุงสีเขียวนี่มันมาทีหลังนะครับต้องบอกก่อนว่าไอ้ที่เห็นเป็นซุกในถุงสีเขียวเนี่ยสื่อมวลชนจะเข้าใจว่าเอ๊ะมันมาพร้อมกับตัวถุงหรือตัวกล่องมันฝรั่งนี้หรือเปล่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับมันเป็นถุงที่เขาเจ้าหน้าที่เนี่ยนำมาซุกไว้เพราะกรณีถ้าเกิดกรณีมันเป็นเหตุที่มันเป็นระเบิดจริงนะครับตัวข้างในเนี่ยมันเป็นทรายเป็นอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้รองรับแรงนะครับแรงอัดที่เกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวกล่องมันฝรั่งเนี่ยนะครับมันก็เป็นกล่องมันฝรั่งผสมไปกันกับกล่องน้ำด้วยนะซึ่ง ผมจะพยายามซูมออกมาให้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นเหตุที่ เป็นระเบิดที่ประกอบไม่เสร็จนะครับ หรือพูดกันง่ายๆก็คือประกอบแล้วแต่ไม่ระเบิดนะครับซึ่งในส่วนของตัวกล่องมันฝรั่งเนี่ยมันก็ยังมีกล่องน้ำผักนะครับที่มีการเรียงลูกปลายนะครับลูกปลายคือลูกที่เป็นลูกตะกั่วกลมๆเหมือนกับเอาไว้ใส่ในรถ ปั่นจักรยานรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกับลูกล้อที่มันทำให้ ให้มันมีการขับเคลื่อนไปได้นะครับตัว เนี่ยมันถูกซุกอยู่ที่ป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพียงแต่ว่ามันไม่ระเบิดเพราะว่าตัววงจรเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เท่านั้นเองนะครับเคสแบบนี้นะครับเป็นเคสที่พอเจอปุ๊บนะก็แตกตื่นกันนะครับประชาชนก็เริ่ม alert มากขึ้นเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนสัญญาณสัญญาณเตือนหนึ่งว่าเอ๊มีเคสมีระเบิดแบบนี้เกิดขึ้นที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพียงแต่ว่ามันไม่ระเบิดแต่ว่าเอ้ยมันต้องสงสัยนะเราต้องระวังตัวกันมากขึ้นไหมนะครับก็มีการเตือนในเรื่องของทางฝ่ายความมั่นคงก็มีการเตือนกันเรื่องนี้เกิดขึ้นในวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับแต่แล้วครับในวันที่ สองสิงหาคมช่วงเช้านะครับ ก็เกิดระเบิดขึ้นหลายจุดนะในกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็เขตปริมณฑลด้วยนะครับโดยที่ ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเกิดขึ้น หน้าบริเวณ แถวแถวศูนย์ราชการเป็นหลักนะครับโดยที่เคส เนี่ยก็มีความคิดกันว่าเอ๊ะน่าจะเกี่ยวโยงกันกับ กันกับ ตัว ผู้ที่ก่อเหตุนะครับเดียวกันกับที่เอาระเบิดเนี่ยไปวางที่หน้า ป้ายสำนักงานตำรวจแห่งชาติในวันที่หนึ่งหรือเปล่านะครับซึ่งเคสเนี้ยในวันที่สองเนี่ยเอ๊ะเขาก็ได้เจอภาพนะครับเป็นวงจรปิดของชายผู้ต้องสงสัยนะครับสวมชุดสีเหลืองนะครับแขนยาวแล้วก็สวมแมสปิดหน้านะครับสวมแมสหน้ากากปิดหน้าชัดเจนนะ ก็เลยดำเนินการสืบสวนนะครับแล้วก็หาตัวผู้ต้องสงสัยส่วนที่มาที่แถวแถวศูนย์ราชการเนี่ยก็เป็นชายสวมเสื้อแขนยาวเหมือนกันนะครับแล้วก็ใส่แมสปิดหน้า ในลักษณะเหมือนเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าตัวระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดระเบิดขึ้นจริงๆนะครับที่หน้ากองบัญชาการกองทัพไทยก็ใกล้ๆกันกับตัวของ Tower B นะครับศูนย์ราชการนะครับ ใกล้กันกับศูนย์ราชการคือพูดกันง่ายๆก็คืออยู่ในบริเวณเดียวกันเพียงแต่ว่าตัวหน้ากองบัญชาการกองทัพไทยเนี่ยมันจะถึงก่อนนะครับแล้วบริเวณนั้นเนี่ยก็จะเป็นสระบัวที่อยู่ด้านหน้านะครับก็จะมีจุดนั่งพักนั่งรออะไรด้วยก็เกิดระเบิดตูมใหญ่มากนะครับซึ่งดีที่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับเพียงแต่ว่ามีทรัพย์สินเสียหายนะครับเป็นสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็อีกหนึ่งจุดนะครับก็จะเป็นหน้าศูนย์ อีกหนึ่งจุดนะครับอันนี้เป็นหน้าศูนย์ราชการนะครับอาคาร Tower B นะอาคารรัฐประศาสนศาสตร์นะครับที่ ศูนย์ราชการเหมือนเหมือนกันนะครับโดยที่เป็น ครั้งที่สองนะครับโดยระเบิดตัวนี้ถูกซุกอยู่ในสวนหย่อมนะครับ สวนหย่อมหน้า ทางขึ้นนะครับซึ่งบริเวณนั้นจะเป็นทางขึ้นทางลงที่เป็นแรมแบบเดินขึ้นนะครับแล้วก็จะเป็นลานกว้างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวระเบิดเนี่ยจะถูกซุกอยู่ในกระถางนะครับแรงระเบิดเนี่ยทำให้ตัวกระถางเนี่ยได้รับความเสียหายโดยเฉพาะส่วนที่เป็น ตัวเป็นหินอ่อนที่ปูนเนี่ยนะครับก็น่าจะแรงพอสมควรนะต้นไม้ก็หายไปเป็นทางเลยอย่างที่เห็นนะครับผมพยายามซูมภาพให้เห็นนะว่ามันมีความเสียหายในเชิง สัญลักษณ์นะครับแต่ถ้าเข้าใกล้หรือมีคนที่อยู่เข้าใกล้ก็อาจจะได้รับผลกระทบรุนแรงเหมือนกันนะครับจากตัวระเบิดตัวนี้นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นมาครับก็เกิดขึ้นอีกหนึ่งเคสนะครับ ในเวลาไล่เลี่ยกันก็คือใกล้หน้าตึกมหานครนะครับบริเวณทางขึ้นลง บี ที เอส นะช่องนนทรีสถานีช่องนนทรีนะครับตัวระเบิดเนี่ยถูกซุกอยู่ในพุ่มไม้นะครับด้านหน้าอาคารนะแรงระเบิดก็ส่งผลต่อ สถานี บี ที เอส นะครับทำให้กระจกบนสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยแตกส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับก็มี